นอนอิงลิง อิงลิง อิงลิงอยู่ อึด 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 ตีหางแวบๆ อึด อึด ตัวนี้เฮ็ดหลับตามืนตาอีก เอ้ย ตาซังเด้ ฝ่ามืออยากฟาดสักบาดเด้เนาะ ว้า ฮู้จักความนะเนาะ มาถ่าอยู่หน้าประตูเลย ใจเย็น ใจเย็น ไขประตูก่อน ไป ไป เออ ไป ไป อีช็อกโกแลต หลีก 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 มันไขประตูบ่ได้นี่ ไป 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 หลีกรถ รถจะเหยียบ น่าใส่ลูกน้อยเหรอ เอ้ย อย่ามาดุดแข้งดุดขากันเฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะ อุด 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 ไอ้เล็กเอากระจกลงกันนะ เนาะ เหยียบหมูน้อย เออ อุด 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 โอ้โห แล่นติ้วติ้วนำผู้นำแม่นะผู้ เอ้า อันสองโตเพิ่นไปใส่แล้ว ไก่ก็พ่อไก่ หมูก็พ่อหมู ลงมาเกือแต่เช้ามื้อนี้ เฮาสิพาไปธุระมื้อนี้ นี่วันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ได้มื้อนี้ บื้นก็เลขออกเนาะพี่น้องเนาะ สองโตอยู่ในคันนาค่ะ อุด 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 สองตัวน้อยเพิ่น อุด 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 ทางนี้ก็ฮ้อง เอา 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 หมูน้อยก็อึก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  อย่างอีช็อกโกแลต ช็อกโกแลตแกแหล่ ตื่นเช้ามาแล้วมาลอยในประตูเลย ห้าม ห้าม มาเลย มาดุดแข้งดุดขาคนนี่ รอ รอ ไปพู ไปเร็ว ห้ามมาใกล้ มาหาดุดแข้งดุดขานี่ บ่ออกไปเด้ ตอนนี้ยังไปเกือ ฮู้จักเด้ ข้างนอกก็บ่พากันออกไปอีก กกกล้วยละให้ ใจเย็น ใจเย็น รอก่อน รอก่อน มาแล้ว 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 แล้วเกือไก่แล้วบ่ เอ้า แล่นบาดนี้ ผู้ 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 เอ้า หมูน้อยก็แล่นนำเขา ผู้ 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 <laughs> ไก่ก็แล่นนำบาดนี้ เอา เอาความ ลูกน้อยเพิ่นกับพี่ มาอยู่ฮ่มพี่ แล่นตามหนทางตลอดตลอด สิขึ้นแล้วบัดนี้ อีก วีก วีก แล้วเพิ่นฮ้องเว้ย บ่ได้ให้จับให้บายเด้อ แห่แท้ๆ ฮ้องอีก อีก อีก อีกเลย ไก่น้อยกับผู้ จะนอนเข้าไปนอนในกองไม้ แหม ขี้ออกแล้ว ลายบักแตงไทยห้อมห้อย เดี๋ยวเข้าใกล้ก่อน ไปแล้ว ไปซะแล้ว เข้ามาอยู่ในกองไม้เลย นอนอิงลิง อิงลิง อิงลิงอยู่ อึด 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 ตีหางแวบๆ อึด อึด ตัวนี้เฮ็ดหลับตามื่นตาอีก เอ้ย ตาซังเด้ ฝ่ามืออยากฟาดสักบาทเด้เนาะ ไปละเด้อ บัดนี้นะ มือไปละเด้อ อีก 2 วันเราค่อยเจอกันนะจ๊ะ ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย <laughs> ตีหางแวบๆ แม่ลงไปหากิน ลูกก็นอนนะนี่ ไปก่อนนะจ๊ะ เออ ไก่แม่นั้นลงไปกินอยู่ลุ่มนำหมูพู้น ไก่ตัวนั้นนะมันบ่ได้ค่อยแพ้หมู่ ไปกินนำหมู หั่น ตื่นเสียงเว้าอะ